จุดหมายปลายทางของทุกชีวิต คือการไปสู่อายตนะนิพพาน พระบรมศาสดา ทรงเป็นต้นแบบของบุคคลที่สมบูรณ์แล้ว ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตแล้ว ในระหว่างที่ทรงสร้างบารมี พระองค์ต้องเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏยาวนาน เกิดไปเป็นอะไรต่ออะไรมากมาย ท่านเห็นว่าชีวิตน่ะเป็นทุกข์ ไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ยังไม่พ้นจากทุกข์ ดังนั้น ท่านจึงสละราชสมบัติ แล้วมุ่งแสวงหาหนทางพระนิพพาน อันเป็นบรมสุข ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่ง จนได้เข้าถึงกายธรรมอรหัต ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปฐมวิหารสูตรว่า อนุบุพพวิหาร คือ ทำเป็นเครื่องอยู่ ตามลำดับเก้าประการ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน และสัญญาเวทยิตนิโรธ นี่คืออนุปุพพวิหาร เก้าประการนี้ คำว่าฌาน เป็นศัพท์ที่ลูกๆได้รับฟังกันมาจนคุ้นหู แต่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าหมายถึงอะไร ฌานนั้นหมายถึง การทำจิตให้เป็นสมาธิ จนนิ่งแน่น มีพลังใจที่มี พลังขึ้นมาได้ก็เพราะ เกิดจากภาวะที่ใจสงบนิ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำสมาธิ ที่อยู่ในขั้นของจิตที่เป็นอัปปนาสมาธิ ใจที่รวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นสภาวะที่มีพลัง และทรงอานุภาพมาก เหมือนแสงอาทิตย์ ที่สาดส่องมายังโลก เนื่องจากไม่รวมเป็นจุดเดียวกัน ความร้อนของแสงอาทิตย์ จึงมีไม่มาก ต่อเมื่อใด ที่เรานำเอาแสงอาทิตย์ ให้มารวมเป็นจุดเดียวกัน ก็จะกลายเป็นพลังงานที่ร้อนแรง เพราะฉะนั้น ผู้ที่เจริญสมาธิภาวนา อยู่ในระดับที่เป็นอัปปนาสมาธิ ก็สามารถทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ การทำใจให้หยุดนิ่ง ดิ่งเข้ากลางกลางไป ก็เรียกว่าเป็นการเข้าฌานในหลายๆระดับ เมื่อกล่าวถึงฌานสมาบัติ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการฝึกสมาธินั้น ฌานสมาบัติเกิดขึ้นได้ทั้งกับนักปฏิบัติในพุทธศาสนา และนักบวชนอกพุทธศาสนา ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ไล่เรื่อยไปในระดับที่เป็นอรูปฌาน หากผู้ปฏิบัติ แม้สามารถทำใจให้หยุดนิ่ง ถึงขั้นได้ฌานขั้นต่างๆ แต่ไม่ได้น้อมนำฌานเหล่านั้นมาไว้ในกลางตัว ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิที่สมบูรณ์ เพราะถ้าไม่ถูกกลาง ก็ไม่สามารถดำเนินจิตให้สูงขึ้นไปได้ ถึงขั้นสูงสุด ที่เรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ เพราะสัญญาเวทยิตนิโรธนี้เนี่ย มีเฉพาะทางสายกลางในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะฉะนั้น การเข้าฌานสมาบัติทั่วๆไป หรืออรูปฌานสมาบัติ ของนักบวชนอกศาสนา ที่ทำได้สูงสุดถึงขั้นสมาบัติแปด ไม่ได้หมายถึงการเจริญ อนุปุพพวิหารธรรม เพราะจะเข้าอนุปุพพวิหารธรรม ก็ต้องรวมเอาการเข้านิโรธสมาบัติด้วย ที่มีสัญญาเวทยิตนิโรธเป็นขั้นสูงสุด การเข้านิโรธสมาบัตินี้เนี่ย เป็นการทำจิตให้สงบ และปลอดจากนิวรธรรมทั้งหลาย ตั้งแต่ดับจากกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก สงัดจากวิจารปีติสุข ละทุกข์ ละโสมนัสโทมนัสทุกอย่าง จิตเป็นเอกคตารมณ์ และก็เข้าอรูปสัญญา ดับรูปสัญญาเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงดับสัญญาและเวทนา ที่เรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ นี่ก็เป็นภาคปริยัติอย่างย่อๆนะจ๊ะ เอาไว้เมื่อไหร่ ที่ลูกๆนั่งธรรมะได้ดี มีดวงตาเห็นธรรมภายใน หรือเข้าถึงองค์พระธรรมกายภายใน ที่ชัดใสสว่าง เวลานั้นหลวงพ่อถึงจะค่อยๆ พูดถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ และเราก็จะเข้าใจถึงลักษณะของฌาน ในระดับต่างๆที่กล่าวมาได้ง่ายขึ้น เราจะแจ่มแจ้งทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติ เพราะเรื่องของการทำสมาธิ มีหลายระดับ การเข้าฌานก็มีเป็นขั้นเป็นตอน เราจะสังเกตได้ว่า ทำไม นักบวชนอกศาสนา ไม่สามารถเข้าถึงพระนิพพานได้ นั่นก็เพราะท่านเหล่านั้นน่ะ ยังไม่ได้น้อมนำใจกลับเข้ามาไว้ที่กลางกาย คือยังไม่รู้จัก และก็หาศูนย์กลางกาย ซึ่งเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานไม่พบนั่นเอง เมื่อหาไม่พบ ก็ไม่สามารถบรรลุสมาบัติขั้นสูงสุด ที่เรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธได้ ในมหาปรินิพพานสูตร มีข้อความอยู่ตอนหนึ่ง ที่กล่าวถึงการเข้าฌานในระดับต่างๆ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า รวมไปถึงการเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธเอาไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทาน ปัจฉิมโอวาท แก่ภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัท ที่มาประชุมกันเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ทรงอยู่ในท่าสีหไสยาสน์ ทรงหลับตา เข้าออกฌานต่างๆ คือ ปฐมฌาน เมื่อฟอกจิตอยู่ในปฐมฌานจนละเอียดแล้ว ก็ออกจากปฐมฌาน ทรงเข้าออกทุติยฌาน ฟอกจิตให้สะอาดยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าออกตติยฌาน จตุตถฌานไปตามลำดับ ทรงเข้าอากาสานัญจายตนะฌาน ฟอกจิตในอรูปฌานสมาบัติ ให้ละเอียดหนักยิ่งขึ้นไปอีก ครั้นออกจากอากาสานัญจายตนะฌานแล้ว ทรงเข้าออกวิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน และเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน จากนั้นก็ทรงเข้าสัญญา เวทยิตนิโรธสมาบัติ ในสมัยนั้น ท่านพระอานนท์ ได้ถามพระอนุรุทธะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรินิพพานแล้วหรือยัง ก็ได้รับคำตอบว่า พุทธองค์ยังไม่ปรินิพพาน แต่กำลังเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ต่อมาเมื่อพระองค์ฟอกจิตในสุดละเอียด ในสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้ว ก็ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ถอยกลับมาที่ เนวสัญญานาสัญญายตนะ อากินจัญญายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากาสานัญจายตนะฌาน ทรงเข้าออกจตุตฌาน ตติยฌาน ทุติยฌาน ปฐมฌาน เป็นปฏิโลม แล้วก็อนุโลมย้อนกลับขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือ ทรงเข้าออกฌานต่างๆไปตามลำดับ ถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้ว ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระองค์ดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เกิดความขนพองสยองเกล้า น่าสะพรึงกลัว แก่ผู้ที่ยังมีจิตไม่มั่นคง และกลองทิพย์ดนตรีทิพย์ ก็บรรเลงขึ้นเพื่อสดุดีนอบน้อมพระพุทธองค์ ทีนี้ หลวงพ่อขอย้อนกลับมาพูดถึง อรูปภพชั้นสูงสุด และเป็นชั้นสุดท้ายคือ เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ที่ได้ติดค้างเอาไว้เมื่อวานนี้กันต่อนะจ๊ะ คืออยู่สูงจากอากินจัญญายตนะภูมิ ขึ้นไปอีก ห้าล้าน ห้าแสนแปดพันโยชน์ ก็จะถึงอรูปภพชั้นที่สี่ ซึ่งเป็นอรูปภพชั้นสูงสุด มีนามว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ เป็นที่สถิตของอรูปพรหม ซึ่งเกิดจากอรูปฌาน ที่อาศัยความละเอียด ประณีตยิ่งขึ้นไป ไม่มีสัญญาอย่างหยาบ มีแต่สัญญาอย่างละเอียดประณีตเท่านั้น อรูปพรหม ผู้อุบัติที่อรูปภพชั้นสูงสุดแห่งนี้ได้ เพราะปฏิสนธิด้วยเนวสัญญา นาสัญญายตนะวิบากจิต ฉะนั้น จึงสถิตเสวยสุขอันประณีต และละเอียดอ่อนเป็นที่สุด มีอายุยืนนาน มากกว่าอรูปพรหมชั้นอื่นๆด้วยอำนาจแห่งอรูปฌานกุศล อันสูงสุด ที่ได้บำเพ็ญมา ทุกท่าน ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้สำเร็จอรูปฌานที่สี่ มาแล้วทั้งสิ้น ก่อนจะได้มาอุบัติในอรูปพรหมโลกชั้นนี้ พวกนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครั้นได้สำเร็จ อากินจัญญายตนะฌาน ซึ่งเป็นอรูปฌานที่สามแล้วนั้น ก็ยึดมั่นฝึกฝนในฌานนั้น จนชำนาญคล่องแคล่วดีแล้ว ต่อมาก็พิจารณาว่า อากินจัญญายตนะฌานนี้เนี่ย ยังไม่เป็นการดีพอ ยังไม่ได้เย็นใจที่สุด จึงตั้งใจที่จะบำเพ็ญอรูปฌานในสูงยิ่งขึ้นไป ท่านได้คลายความนิยมในอากินจัญญายตนะฌาน มีความปรารถนา จะให้ตนถึงอรูปฌานขั้นสูงสุดยอดต่อไป ท่านได้สอนตัวเองว่า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีจิตใจเป็นดุจดังว่า หายไปเสียเถิด จะเป็นการประเสริฐแก่ตัวข้าพเจ้า ตั้งแต่นั้นมา ก็เริ่มบริกรรมภาวนาคาถาว่า เอตังสันตังเอตังปณีตัง ภาวนาอยู่อย่างนี้เรื่อยไปไม่หยุดยั้ง เป็นเวลายาวนาน ตามอำนาจพลังของสมาธิจิต ส่งผลให้นิวรธรรมทั้งหลายสงบระงับ จิตก็แนบแน่นมั่นคง ในความสงบประณีตเป็นที่สุด แล้วก็หลุดพ้นจากอากินจัญญายตนะฌาน ก้าวขึ้นสู่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ครั้นได้สำเร็จ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานแล้ว ก็มีจิตใจผ่องใสเป็นพิเศษ เมื่อดับขันธ์ลง ก็ตรงมาอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมผู้วิเศษ สถิตเสวยสุขอันประณีต อยู่ในเนวสัญญา นาสัญญายตนะอรูปพรหมนี้ เป็นอรูปพรหมผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่เชิง เสวยสุขเป็นเวลายาวนานถึง แปดหมื่นสี่พัน มหากัป ลูกๆก็อาจจะเข้าใจยากสักหน่อยกับคำว่า มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ คำว่าเนวสัญญาหมายความว่า ไม่มีสัญญาอย่างหยาบ นาสัญญาก็หมายความว่า มีสัญญาละเอียดประณีต รวมกันเป็นเนวสัญญา นาสัญญายตนะ จึงหมายถึงถูกดึงดูด ไปภพภูมิที่ไม่มีสัญญาอย่างหยาบ มีแต่สัญญาอย่างละเอียดประณีต แต่ความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ก็เหลือน้อยเต็มที ส่วนว่าจะละเอียดประณีตเพียงไร หลวงพ่อมีตัวอย่างที่น่าสนใจ จะนำมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ เวลาไม่พอเสียแล้ว เอาไว้วันพรุ่งนี้นะมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ เราจะได้เข้าใจ เรื่องของอรูปพรหม ได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าอยากจะให้เข้าใจได้แจ่มแจ้งจริงๆ ต้องให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์